นายศุภชัย เอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แถลงข่าวการออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืน PEA Sustainability Bond for Better Life เป็นครั้งแรก โดยสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลัง เป็นผู้ดำเนินการจัดหาเงินกู้ และธนาคารกรุงเทพเป็นผู้จัดการจัดจำหน่าย อายุพันธบัตร 5 ปี วงเงินรวม 1,000 ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2.67% ต่อปี ภายใต้ Sustainable Finance Framework ซึ่งธนาคารพัฒนาเอเชีย หรือ ADB เป็นที่ปรึกษาการจัดทำและให้การรับรองการออก Sustainability Bond โดย DNV Thailand เป็นผู้สอบทานภายนอกที่เป็นอิสระตามมาตรฐานด้านการเงินเพื่อสิ่งแวดล้อมและสังคม และเป็นรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานแห่งแรกที่จัดทำ framework สอดคล้องตามมาตรฐานการจัดกลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมของอาเซียน โดยเงินที่ได้มาจะนำไปลงทุนในโครงการที่ตอบโจทย์ความยั่งยืนได้แก่ 1. โครงการก่อสร้างสายเคเบิลใต้น้ำไปยังเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2. โครงการพัฒนาระบบไฟฟ้าแบบโครงข่ายไฟฟ้าขนาดเล็กมาก หรือ Microgrid บนพื้นที่เกาะพะลวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี การออกพันธบัตรดังกล่าวได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักลงทุนสถาบัน จนสามารถเสนอขายได้เต็มวงเงิน และมียอดจองซื้อสูงถึง 6 เท่าของวงเงินที่เสนอขาย นับเป็นก้าวแรกที่สำคัญของการพัฒนานวัตกรรมทางการเงิน ตอกย้ำการนำองค์กรมุ่งสู่เส้นทาง Green Finance สอดรับกับเป้าหมายขับเคลื่อนองค์กรสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2037 และมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ในปี 2065